สวัสดีครับมาดูตอนที่เก้ากัน ซึ่งตอนที่เก้าเนี่ยเขา เขาจะพูดถึงข้อที่เก้าเดี๋ยวข้อที่เก้าเขาบอกว่า การศึกษาลักษณะภายในภายในนะ ก็คือศึกษาข้างในตัว อารมณ์แบบผ่าตัวหรือแหวะตัวดูอะและภายนอกก็คือดูภายนอกก็คือเอาตามองข้างนอก ศึกษาภายในก็คือการไปผ่าไปดูหรือส่องลงไปให้เห็นถึงข้างในนะเขาเรียกว่าภายใน ภายนอกก็คือการมองด้วยตาภายนอก เห็นยังไงก็บันทึกอย่างนั้นภายนอก ของสัตว์มีกระดูกสันหลังคำว่ากระดูกสันหลังก็คือกระดูกกลางลำตัว เช่นกระดูกที่ อยู่ตรงกลางกลางของเราอะแล้วก็กระดูกของปลาเนี่ยปลาที่มันมีก้างอยู่ตรงกลางอะลูก นะก้างปลา หรือกระดูกกลางลำตัวก็ได้พูดชัดๆนะกระดูกสันหลังกระดูกกลางลำตัว กระดูกแข็งนะก้างก็เป็นกระดูกนะครับ ได้ข้อมูลดังตาราง A B C D ทั้งสี่ชนิดเนี่ยมีกระดูกสันหลังหมด ทั้งสี่ชนิดเนี่ยมีกระดูกสันหลังหมด พอมีกระดูกสันหลังหมดเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูครับ เขาไปแหวะดูอวัยวะอุ้ยพูดผิด อวัยวะที่ใช้ในการหายใจ ของสัตว์ชนิดนั้นที่เป็นตัวเต็มวัยเพราะว่าบางตัวอย่างเงี้ย ตอนเป็นเบบีก็จะใช้อย่างหนึ่งหายใจ พอโตขึ้นก็ใช้อีกอย่างหนึ่งหายใจ อ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงระบบการหายใจของมัน แล้วก็ แวะดูข้างใน พบว่า A เนี่ยใช้ปอดก็ได้ ใช้ผิวหนังก็ได้อีหุย Amazing สิ่งมีชีวิตใช้ใช้ผิวหนังในการหายใจได้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ อ่ะการออกลูก ทีนี้เราไปพูดถึงการหายใจก่อน การหายใจของสัตว์ นะ มันมีอยู่ หลักๆก็คือการหายใจโดย สัมผัสกับ ของเหลว โดยตรง ของเหลวโดยตรงไงครูอ่าเริ่มครับ สัตว์ที่มันเป็นสัตว์แรกๆอ่ะ เขาจะมีผิวหนังที่เปียกชุ่ม หรือเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำก่อน สัตว์แรกๆนะ สัตว์แรกๆ ที่เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำเพราะเขาอาศัยอยู่ในน้ำครับ น้ำเนี่ยมันจะมีแก๊สออกซิเจนเนี่ยที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยมาละลายอยู่ในน้ำแต่มีในปริมาณที่ไม่เยอะนะ เทียบกับในอากาศเนี่ยอากาศเยอะกว่าหลายเท่ามากๆ แต่ว่าอากาศของเราเนี่ยออกซิเจนเนี่ยสามารถละลายลงไปในน้ำได้ นอกจากละลายในน้ำได้ด้วยก็คือ ในในทะเลครับหรือในน้ำเนี่ยก็จะมีสาหร่าย ที่เป็นพืชสีเขียวที่คอยสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาข้างนอก อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ทำให้มีแก๊สออกซิเจนอยู่ในน้ำได้ด้วย แต่ออกซิเจนที่สาหร่ายสังเคราะห์มาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในน้ำหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะลอยขึ้นไปบนอากาศได้ด้วย หากมันไม่ได้ละลายกับน้ำ มันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมีออกซิเจน และพอเกิดมีมีสิ่งมีชีวิตเนี่ย สิ่งมีชีวิตยุคแรกๆ หรือว่าสิ่งมีชีวิตเริ่มต้นเนี่ย มันจะยังไม่มีปอด มันยังไม่มีจมูก มันยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีอวัยวะใดเลย แล้วมันเอาออกซิเจนเข้าไปใช้ในร่างกายโดยวิธีการแพร่ แพร่แพร่เข้าไป โดยอาศัยว่าข้างนอกเนี่ยมีความเข้มข้นของออกซิเจนสูง ข้างในเนี่ยมีความเข้มข้นของออกซิเจนต่ำ มันก็ไปเกิดกระบวนการแพร่ได้ ชอโน้ตไว้การแพร่ การแพร่เท่ากับการเคลื่อนที่ของสสาร การเคลื่อนที่ของสสาร สสารจากความเข้มข้นมาก เข้มข้นมาก ไปความเข้มข้นน้อย ไปความเข้มข้นน้อย การแพร่ก็คือการเคลื่อนที่ของสสาร ต้องต้องเน้นย้ำว่าเป็นสสารนะ ถ้าไม่ใช่สสารเนี่ยมันก็จะไปพูดอีกในหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นในเรื่องของการออสโมซิสที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ดังนั้นสัตว์แรกๆเนี่ยมันจะใช้ในการออสในการแพร่กับของเหลวโดยตรงก็คือของเหลวรอบตัว พอสัตว์มีวิวัฒนาการขึ้นนะสัตว์ที่ยังไม่ได้มีมีอวัยวะอื่นอย่างเงี้ย ก็จะใช้ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านผิวหนังเลย ขอให้ผิวหนังมันเปียกก็พอ แต่พอมีสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าปลาขึ้นมา ปลาเนี่ยมันจะมีเหงือกนะปลาเนี่ยมันจะมีเหงือก พอมีเหงือกเสร็จปุ๊บมันก็จะใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊ส feel เดียวกันกับสิ่งมีชีวิตยุคแรกๆ แต่ว่าสิ่งมีชีวิตยุคแรกๆเนี่ยจะแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านผิวหนังเลย แต่ปลาเนี่ยมันจะใช้เหงือกของมันอ่าเหงือกของมัน ที่อยู่บริเวณด้านใต้นี้เหงือกของมัน ที่มันจะเป็นซี่เป็นซี่นะเป็นซี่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  โดยให้น้ำเนี่ยที่มีแก๊สออกซิเจนเนี่ยลอยผ่านไป แล้วหลังจากนั้นมันก็จะอาศัยการแพร่ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในเส้นเลือดปลาก็มีเส้นเลือดนะ ที่อยู่ตามเหงือกเนี่ย ตามเหงือกที่มันอยู่เป็นร่องเป็นร่องนะเวลาเราไปจับปลาหรือกินปลาเนี่ย เราแหวะดูเราก็จะเห็นเหงือกของปลาเป็นซี่เป็นซี่ แล้วพอปลาที่มันยังเป็นๆอยู่ยังที่ยังพะงาบพะงาบ มันก็จะสังเกตว่าเหงือกมันจะแดง เพราะว่ามันมีเลือดอยู่ที่ตรงนั้นเยอะนะมันก็จะอาศัยการแพร่ของแก๊สออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในเลือดนะซึ่งตอนนี้มันเป็นมันชื้นอยู่แล้วมันมีน้ำอยู่แล้ว มันก็สามารถแพร่เข้าไปได้เลย โดยใช้น้ำเป็นตัวกลางนะ ลืมบอกไปนะการแพร่เนี่ยจะใช้น้ำเป็นตัวตัวตัวกลางในช่วยในการแพร่นะครับ ให้ออกซิเจนละลายน้ำแล้วมันก็ค่อยแพร่เข้าไป เหมือนกับตัวนี้เหมือนกันออกซิเจนที่ละลายน้ำเนี่ยมันก็จะแพร่เข้าไปในเส้นเลือด แพร่เข้าไปลักษณะนี้ก็เลยทำให้ปลาเนี่ยสามารถรับออกซิเจนได้ แต่พอมีสิ่งมีชีวิตที่มันโตขึ้นเรื่อยๆเนาะพูดถึง พูดถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วกัน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย มันก็จะหายใจด้วยปอดหายใจด้วยปอด แล้วก็หายใจด้วยเหงือกด้วยบางชนิดนะเช่นปลาตีนอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็หายใจด้วยผิวหนังด้วยอ่ะทีนี้คุณจะพูดถึงกบ กบในที่นี้ตอนที่มันเป็นลูกออสเป็น baby อ่ะอ่าลูกออสเป็น baby นะมันจะหายใจด้วยเหงือกอ่าที่มันเป็นลูกออสว่ายดอกแดกดอกแดกดอกแดกเนี่ยอ่าเหงือก แต่พอมันโตมันจะหายใจด้วยปอดหายใจด้วยปอดครูก็วาดกบไม่เหมือนนะปอดนะหายใจด้วยปอดเนี่ยหายใจด้วยปอด แล้วก็สามารถหายใจผ่านผิวหนังได้ด้วยวะได้ด้วยนะ เพราะว่าผิวหนังกบเนี่ยมันจะเปียกชื้น มันก็สามารถหายใจ แลกเปลี่ยนแก๊สผ่านผิวหนังได้ ออกซิเจนผ่านผิวหนังได้ แล้วหลังจากนั้นพอขึ้นจากน้ำเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็น สัตว์บก สัตว์เลื้อยคลานก่อน สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยก็จะมาอยู่บนบกแล้ว พอมาอยู่บนบกเสร็จปุ๊บ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะใช้ปอดในการหายใจ ซึ่งสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยใช้ปอดเสร็จปุ๊บ กระบวนการหายใจด้วยปอดเนี่ย มันก็จะเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่จะ มี มีการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยอาศัยก็คืออากาศเข้าไปในปอด อ่านี่คือปอดคนแล้วกันเนาะ อากาศเข้าไปในปอด พออากาศเข้าไปในปอดในอากาศมีออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ยก็จะแพร่เข้าสู่เลือด อ่า แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในเลือดก็จะแพร่ออกมาเห็นไหม ก็จะสลับกัน มันก็เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สได้โดยใช้ปอดในการแลกเปลี่ยนแก๊ส แล้วก็อีกสังเกตอีกอันนึงนะ ปอดเนี่ยจะมีเลือดไปหล่อเลี้ยง และปอดก็จะชุ่มชื้นด้วย ไม่ได้เป็นปอดแห้งนะครับ อ่า ปอดมันจะมีของเหลวเคลือบไว้ เขาเรียกว่ามีเมือกเคลือบ เพื่อที่จะเป็นตัวกลาง feel เดียวกันกับน้ำที่อยู่ในทะเล ที่เป็นตัวกลางทำให้แบบสามารถเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนได้ อ่า ถ้าไม่เปียกนี้ก็จะทำให้ออกซิเจนไม่ได้ละลาย พอไม่ละลายเสร็จปุ๊บมันก็จะแพร่ไม่ได้ เพราะการแพร่ต้อง เขาเรียกว่าต้องอาศัยของเหลว หรืออาศัยความเข้มข้นที่มันแตกต่างกัน มันถึงจะแพร่ไปได้ ถ้ายังเข้มข้นเหมือนกันมันก็จะแพร่ไม่ได้ อันนี้คือคร่าวๆก่อน หลังจากนั้นพอสิ่งมีชีวิตที่มันสูงกว่าสัตว์เลื้อยคลานก็คือสัตว์ปีก สัตว์ปีกก็จะใช้ปอด อ่า สัตว์ปีกก็ใช้ปอด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ใช้ปอด อ่ะ ปอด คร่าวๆแบบนี้ ครูอาจจะพูดติดพูดขัดไปเนาะ เพราะว่าเหมือนครูจะไม่สบายในการอัดคลิปนี้ แต่ว่าก็พยายามที่จะอัดให้มัน ได้แบบอย่างต่อเนื่อง ถึงจะไม่สบายแต่ใจก็สู้อะ ถ้าได้เรียนฟังแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจลูก หนูสามารถไปดูใน YouTube ก็ได้นะ ครูให้แบบเกริ่นแนวทางว่าในการที่จะทำโจทย์ข้อนี้เราจะต้องทำยังไงบ้าง เราต้องรู้อะไรคร่าวๆก่อน มันมีหนังสือเรียนแล้วก็มันมีคลิปที่สอนอยู่ในลักษณะพวกนี้นะครับ ย้อนกลับมาดูครับ ดังนั้นเราก็ดูก่อนว่า โจทย์ข้อนี้ อันนี้เราชัดเจนแล้ว ครึ่งบก อันนี้ครึ่งบก เหมือนเป็นฟิลกบ อันนี้ปอดไม่นกก็ เลื้อยคลาน ไม่เลื้อยคลานก็คนนะครับ เหงือกก็คือปลา ทีนี้ดูนี่ก่อน เขาบอกว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นโรคติดต่อร้ายแรงมักพบด้วยสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นไม่มีทางเป็น A และไม่มีทางเป็น D แน่นอน เพราะ A มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และ D ก็เป็นปลา เขาบอกว่าข้อมูล จากข้อมูลสัตว์ชนิดใดที่เสี่ยง ต่อการเป็นโรคพิษสุนัขบ้า โรคพิษสุนัขบ้าดูสุนัขก่อน สุนัขเนี่ยเวลาออกลูกเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นต้องเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดเนี่ย จะต้องออกลูกเป็นตัว ออกลูกเป็นตัว ไม่ได้ออกลูกเป็นไข่นะ ออกลูกเป็นตัว เป็นตัว เป็นตัว ดังนั้นก็มองเห็นชัดเจนแล้วว่าควรจะตอบข้อไหนนะครับ ข้อนี้ C ไม่ใช่นะครับ เพราะมันออกลูกเป็นไข่ แล้วมันก็มีเกล็ดควบคุมคุมตัวด้วย ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือสุนัขเนี่ยไม่มีเกล็ดคุมนะมีแต่ขนนะดังนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบ B ครับ ดังนั้นหลังจากที่ฟังคลิปนี้แล้วอ่ะคำพูดไหนที่มันติดมันขัดเนี่ยเหมือนครูไม่สบายเนี่ยหนูก็ไปดูเพิ่มเติม หรือหนูไปหาเพิ่มเติมได้โดยครู guideline ให้แล้วว่าเราจะต้องรู้ในเรื่องประมาณนี้สำหรับตอนนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ